วันนี้คนที่เห็นพ้องต้องกันต้องการจะขับไล่พลเอกประยุทธ์นั้นเต็มแผ่นดิน แต่เงื่อนไขการแสดงตัวของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนมีปัญหาด้านเศรษฐกิจมาก จนไม่มีเวลาที่จะต้องออกมาทำกิจกรรมในการไล่พลเอกประยุทธ์นี่เราเข้าใจแต่เขาให้กำลังใจเราตลอด บางคนติดเงื่อนไข กลัวเรื่องเชื้อโรคเนื่องจากพลเอกประยุทธ์ล้มเหลวในการปราบการระบาดของไวรัสโควิดซึ่งก็ถือเป็นการจงใจที่ต้องการให้ไวรัสโควิดระบาดอย่างหนักเพื่อไม่ให้คนมารวมตัวกันเพื่อขับไล่ รัฐบาล เพราะถ้าคนชั้นกลางออกมาเมื่อไหร่อำนาจเผด็จการมันจะสิ้นสุดลงและมันจะเปลี่ยนไปเป็นอำนาจของประชาชน การต่อสู้กันตอนนี้ อยู่ในขั้นตอนนี้ครับ ขั้นตอนที่ให้ระบาด เผด็จการก็ให้โควิดระบาดอย่างหนักเพื่อไม่ให้คนมาขับไล่ สกัดกั้นคนชั้นกลางไม่ให้ออกมาร่วม ฝ่ายประชาชนก็พยายามปลุกขวัญกำลังใจ ออกมา ไม่ติดโควิดก็อดข้าวตาย ไม่มีงานไม่มีเงินไม่มีกิน มันเป็นการต่อสู้กันในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกและความมุ่งมั่นแท้ๆนะ ถ้าในสังคมมีการต่อสู้กันเรื่องความรู้สึกอารมณ์ความมุ่งมั่นความอยากจะเปลี่ยนเนี่ย นั่นแหละครับสังคมกำลังจะเดินหน้าไปสู่การปฏิวัติเปลี่ยนแปลงใหญ่ ผมบอกท่านทั้งหลายเลย และผมเชื่อนะครับ สิ่งที่เขาจะทำน่ะ หลังจากที่จุดติด คือต้องยอมรับความจริงกันก่อนครับว่าวันนี้ การชุมนุมไล่พลเอกประยุทธ์จุดติดแล้ว ราษฎรก็จุดติดแล้ว คณะสามัคคีประชาชนไทยไม่ทนเนี่ยก็จุดติดตั้งแต่วันที่24แล้ว ก็เหลือเฉพาะ กลุ่มทนายนิติธรล้ำเหลือที่กำลังปลุกปั้นอยู่ ส่วนวันนี้ผมเชื่อเลยครับว่ากิจกรรมของคุณสมบัติบุญงามอนงสมบัติทัวร์เนี่ยจุดติด และจะลุกลามขยายตัวไปทั่วประเทศ คนทั่วประเทศจะนัดกัน อย่างน้อยสัปดาห์ละ1 วัน เอารถมาต่อขบวนกัน กดแต่ไล่ประยุทธ์ อารมณ์ร่วมมันจะเกิดมากขึ้นมากขึ้นคาร์ม็อบจะเกิดขึ้นทั่วประเทศ ประชาชนที่ เข้าร่วมคาร์ม็อบก็ไปส่วนประชาชนที่ต้องการมาแสดงพลังให้เห็น ต้องการที่จะเดินขบวนให้เห็น ต้องการที่จะฟังปราศัยเพื่อได้ความรู้ทางการเมืองเพื่อยกระดับ ความรู้ทางการเมืองก็จะมาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต ดังนั้นสมุนบริวารของพลเอกประยุทธ์ทำได้อย่างเดียวครับคือสร้างสถานการณ์ สร้างสถานการณ์ให้เกิดความวุ่นวายขึ้น อย่างกรณีเมื่อวานหลังการเลิกชุมนุมของน้องๆราษฎรก็มีการสร้างสถานการณ์ขึ้นดีนะจับตัวไว้ได้ก่อน ก็ถือว่า เป็นการดูแลรักษาความปลอดภัยที่เยี่ยม วันนี้เรายังไม่ต้องไปปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ ผมบอกแล้วไปตีกับตำรวจยศพลตำรวจ นักเรียนพลตำรวจนักเรียนนายสิบนายสิบจ่าดาบไม่มีประโยชน์ครับอำนาจรัฐของพลเอกประยุทธ์ยังอยู่เหมือนเดิมรอเวลา สะสมกำลังสะสมความชอบธรรมเมื่อถึงวันนั้นนะครับ วันบอเวลานอมาจัดการพร้อมกัน วันนี้เราไม่ต้องไปเสียเวลากับเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ต้องไปเสียเวลากับตำรวจ ที่มากั้นทาง ไม่ต้องเสียเวลากับ10ตำรวจตี10ตำรวจโทจ่าตำรวจนายดาบตำรวจนายร้อยตำรวจคนไหนทั้งนั้น ยึดหลัก ความชอบธรรมและมุ่งมั่นไป แล้วเราจะสะสมกำลังได้ เอ็กซเรย์อย่างเดียวก็คือไอ้พวกสร้างสถานการณ์ ตรงนี้ เราต้องรอบคอบนะครับ ผมจึงต้องเรียนกับพี่น้องประชาชนที่ไปร่วมชุมนุม ทั้งที่จะไปชุมนุมวันนี้นะครับและจะชุมนุมกันต่อในอนาคต วันนี้กาดอาสาก็ได้รับมอบนโยบายอย่างชัดเจนว่าถ้าเห็นพฤติกรรมของคนที่ไม่น่าไว้วางใจก็ เข้าควบคุมตัวและก็ตรวจค้นดู เพราะเราไม่ต้องการให้มีการสร้างสถานการณ์ เราต้องการให้การชุมนุมนี้ปลอดภัย เมื่อพี่น้องประชาชนปลอดภัยพี่น้องประชาชนก็มีความมุ่งมั่นในการที่จะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนอำนาจจากอำนาจเผด็จการเป็นอำนาจของประชาชน ยังไม่ถึงเวลาที่เราจะต้องปะทะกับเผด็จการ ยังไม่ถึงเวลาที่ประชาชนต้องออกแรง วันนี้ประชาชนเพียงแต่แสดงตนแค่นั้นครับ สู้กันไปก่อน เพราะยังไงประยุทธ์ตายแน่นอนท่านทั้งหลายครับ ผีตนนี้ กำลังจะไปถึงป่าช้าแล้ว มันก็มีแค่ไม่ฝังก็เผาแค่นั้น ตอนนี้อยู่ระหว่างทางหามผีไปส่งป่าช้า ดังนั้นไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบผีตัวนี้ไม่ใช่ซอมบี้ไม่ใช่ผีดิบตายแล้วตายเลยไม่มีโอกาสฟื้นขึ้นมา ดังนั้นท่านทั้งหลายครับ การชุมนุมที่จะเกิดขึ้นนั้น ก็ต้อง บอกกับพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะพี่น้องคนชั้นกลาง ถ้าท่านเสียสละ ในการเข้าร่วมการชุมนุมได้ ประโยชน์นี้ จะไม่ได้ตกแก่ท่านไม่ได้ตก แต่ครอบครัวเฉพาะของท่าน แต่จะตกกับคนทั้งประเทศ คนทั้งประเทศจะได้ประโยชน์ครับ ในการชุมนุมทุกครั้ง หากคนชั้นกลางเนี่ยได้ออกมา ความเห็นพ้องต้องกัน จะเกิดขึ้น เผด็จการ แพ้ทางคนชั้นกลางเผด็จการแพ้ทางนักศึกษา นักเรียนนักศึกษาประชาชนคนชั้นกลางครับ เหมือนงูเหลือมกับเชือกกล้วยนี่แหละแพ้ทางกัน หากนักเรียนนิสิตนักศึกษาคนชั้นกลางประชาชนคนชั้นกลางออกมาเมื่อไหร่ เผด็จการแพ้ ถอนรากถอนโคนเผด็จการได้เหมือนเหตุการณ์ 14 ตุลา 2516 เหมือนเหตุการณ์พฤษภาธมิฬ 2535 ถอนรากถอนโคนเลยครับ จากปี 35 มาจนเราได้ รัฐธรรมนูญปี 40 ก็ลากยาวมาจนเกิดการรัฐประหารขึ้นในปี 49 อย่างน้อยตั้งแต่ปี 2535 จนถึงปี 49 ในประเทศก็เป็นประชาธิปไตยเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนเราได้เป็นเสือตัวที่ 5 แห่งเอเชีย ก็เพราะว่าการเปลี่ยนอำนาจเผด็จการ ทหารเป็นอำนาจของประชาชนและอำนาจของประชาชนจะค่อยๆพัฒนาเป็นประชาธิปไตย แต่หลังจากการรัฐประหารปี 49 เราก็กลายจากสภาพเสือตัวที่ 5 แห่งเอเชียกลายเป็นหมาขี้เรื้อนแห่งอาเซียนทุกวันนี้ไงครับ